สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ไปที่ประเทศอังกฤษกันบ้างที่นั่นเขามีความเคลื่อนไหวค่ะคุณผู้ชม นายกอังกฤษนะคะเร่งปราศัยเพื่อดึงคะแนนเสียงก่อนการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมาถึงค่ะ ซึ่งการเลือกตั้งทั่วไปของอังกฤษนะคะก็ถือว่าใกล้ที่จะถึงแล้ว เป็นสนามที่ท้าทายค่ะ แล้วก็เป็นสนามที่แพ้ไม่ได้ด้วยของพรรคอนุรักษ์นิยมเดิมนะคะ ส่งผลทำให้นายกรัฐมนตรีนะคะต้องเร่งปราศัยทำคะแนนค่ะ เพื่อทิ้งห่างคู่แข่งนะคะ โดยเฉพาะเมื่อคะแนนนิยมของพรรคแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีความลดลงค่ะ เรื่องนี้นะคะนายกรัฐมนตรีนะคะริชี ซูนัคของอังกฤษค่ะ ขึ้นกล่าวปราศัยแล้วก็ปลุกใจค่ะ สมาชิกพรรคและผู้สนับสนุน เชื่อมั่นว่านะคะเขาจะสามารถนำพรรคไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งสมัยหน้าได้อย่างแน่นอนเลย พร้อมทั้งชูนโยบายสำคัญค่ะ ที่พรรคจะเดินหน้าขับเคลื่อนเพื่อเรียกคะแนนเสียง โดยเวทีปราศัยนี้นะคะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการประชุมประจำปีของพรรคค่ะท่ามกลางกระแสสนับสนุนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นขาลงค่ะหลังผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนระบุว่าพรรคแรงงานซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามคะแนนนำอยู่ 20% ขณะที่ในส่วนของพรรคคะแนนนะคะนิยมผู้นำพรรคที่ประเมินเป็นรายบุคคลก็ยังนำอยู่ค่ะ 12% ดังนั้นแม้จะครองเก้าอี้มาแล้วถึง 6 สมัยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะที่จะก้าวข้ามอุปสรรคนำพรรคให้ได้รับชัยชนะกลับมาครองตำแหน่งได้อีกครั้งค่ะทั้งนี้การเลือกตั้งครั้งต่อไปนะคะคาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างช้าที่สุดในเดือนมกราคม 2568 ก็คือต้นปีหน้านะคะและในระหว่างนี้นายซูนัคนะคะต้องเร่งบรรลุนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันให้ได้มากที่สุดเพื่อคะแนนนิยมพลิกกลับมาโดยเฉพาะการลดอัตราเงินเฟ้อที่สูงลิ่วซึ่งก่อให้เกิดวิกฤตค่าครองชีพและความไม่สงบทางอุตสาหกรรมค่ะนอกจากนี้นะคะนายซูนัคยังได้เปิดเผยว่าแผนงานอันสุดโต่งเนื่องจากเขานั้นมีแผนนะคะที่ต้องยุติการสูบบุหรี่สำหรับวัยรุ่นโดยจะมีการประกาศแผนห้ามสูบบุหรี่ในเยาวชนโดยจะเพิ่มอายุของผู้ที่สามารถซื้อบุหรี่ได้อย่างถูกต้องได้อย่างถูกกฎหมายพร้อมให้คำมั่นที่จะมีการปราบปรามการขายบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้งให้กับเด็กเพื่อเป็นการจำกัดนะคะการจำหน่ายให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีค่ะ ก็ต้องเอาใจช่วยแล้วก็ลองดูนะคะว่าจะสามารถเรียกคะแนนของตัวเองกลับมาได้อย่างไรค่ะก็ถือเป็นการเมืองต่างประเทศที่เราต้องจับตามองนะคะ